โอ้ย
ดูเหมือนนายจะฟื้นแล้วนะ
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ต้องกังวลไป
เอ๊ะแล้วคุณเป็นใครอะ
เราไม่ทำให้นายเจ็บมากหรอก
ทำอะไรกับผมเนี่ย ปล่อยผมนะ เฮ้ยจับผมไว้ทำไมเนี่ยไม่เอาน่าฉันติดเงินนายแค่สองร้อยเอง
การอยู่นิ่งๆอาจจะเป็นผลดีต่อนายนะ อย่าบ่อยสิ
ต้องฆ่าต้องแกงกันเลยเหรอเนี่ย แม่งตอนนี้แม่งโคตรอยากแหกปากเลย ช่วยผมด้วย เฮ้ยนั่นใครวะ
เจอเร็ววิ่งเข้าไปเก็บให้หมดอย่าให้เหลืออย่ามันได้ขยับตัว
เฮ้ย
นายเอาตัวนั้นนะส่วนฉันจะเอาตัวนี้นะ ได้เลยครับ โอเคนายนะสนใจที่จะไปดูปลาดำน้ำดูปะการังกับพวกเราไหม แค่นายอ่านเอกสารนี้แล้วก็เซ็นมันซะแค่นั้นก็พอ
ไหนเอามาดูหน่อยสิ เอกสารก็มีความน่าสนใจดีนะเนี่ย แม่งเซ็นไปกูตายแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมจะเซ็นก็ได้นะ คุณอุตส่าห์มาช่วยผมเนี่ย อ่า เอาไป
เยี่ยมมาก
แล้วผมต้องทำไงต่อ
จัดการเลย
อีเมลนะ เอาตัวผมออกไปง่ายๆก็ได้นะ เอาละขนาดนี้แล้วมึงเก่งจริงมึงต่อยกูเลย เอาเป้า มาดิ กล้าต่อยคนโดนจับปะวะ
เอางี้นะเอายาให้มันกินก่อนไหม ได้สิ
หึยาอะไร เฮ้ย น่าอร่อยว่ะ เออเฮ้ยมันอร่อยเลยว่ะ เมื่อต้นคลิปก็เป็นการเปิดคลิปไปแล้วนะครับ เป็นการพากย์เสียงครั้งแรก พากย์ไม่สนุกหรือยังไงก็ช่วยฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ คือคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ส่วนต่อไปไปดูกันในเกมเลยนะครับ เอ๊ะเหมือนเรือดำน้ำเลยแฮะ หวังว่าในนี้จะมีอาหารเยอะนะ เอาล่ะเกมนี้เป็นแนว horror นะครับ เอาชีวิตรอดจากปีศาจใต้น้ำ แล้วก็มีเคสให้ทำด้วย ซึ่งเราเพิ่งเล่นตาแรก เพราะฉะนั้นตามเด็กๆไปก่อนเลย คือสองคนนี้คือเด็ก ข้างไข่แถวบ้านผม น้องๆบอกให้ผมไปทำเคสตามจุดๆก่อน แต่ผมแม่งคาใจกระจกว่ะ เฮ้ย ผมอยู่ไหนเนี่ย ทำไมน้ำมันแปลกๆฮะ เยี่ยมมีโคลาให้กินด้วย เด็กบอกว่าอันนี้ไว้แฉลงไว้รอซ่อมตอนปีศาจเข้ามา อันตรงภาษาอังกฤษผมอ่านไม่ออกนะ เพราะฉะนั้นผมไม่อ่าน เดาอย่างเดียว มาขอเดินมากดรับเคสก่อน โอเคเด้งแล้วโอเค แม่งอ่านไม่ออกว่ะ ขนาดมันอ่านให้ฟังยังแปลไม่ออก เท่าที่ผมเดานะครับ คือนี่คือ trailer การผ่านและวิธีการเล่นทั้งหมด กดโอเคเลย ส่วนอันนี้คือ ผีที่เราจะเจอ โอเค รวมๆแล้วได้คลิปแล้ว แต่ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลย เดี๋ยวขอวิ่งเช็คของก่อน อันนี้มีถังดับเพลิง ส่วนตรงนี้ อันนี้อะไร อ๋อเด็กบอกให้ไปเอาไฟก่อนนะ เอาไฟก่อน เดี๋ยวมองไม่เห็น ยิ่งมืดๆอยู่ โอเค ได้แล้ว เปิด ปิด เปิด ผมว่ามันดูมันกันผีไม่ได้เลยนะเนี่ย ไม่น่าแอบเลย เด็กๆบอกให้วิ่งหาเคส หาไม่เจอแฮะ ที่สว่างนี่คือเด็กไปปั่นไฟนะครับ คือ ผมเพิ่งมารู้ตอนเล่นไปประมาณสิบกว่าตา ว่ามีปั่นไฟ มันยังมีดูดซ่วมอ่ะ ขนาดซ่อมกล้องวงจรปิดมันยังมีอ่ะเกมแม่ง ดูเหมือนด้านหลังจะมีวาล์วให้ปิดนะ เดี๋ยวไปขันก่อน ไม่ขันแบบ Fast Furious ขันโคตรเร็ว ส่วนเคสดูได้ขวาล่างเลยนะครับ อยู่ตรงแถวเป็นรูปไฟฉายอะครับ อ้าวขันเสร็จแล้ว รอทำเคสอื่นต่อ ด้านหลังน่าจะมีอีก เฮ้ย รูปอะไรวะ แม่งคนทำเกมแน่ ไงหนุ่มทำอะไรวะ เติมน้ำมันเหรอ เติมให้ดูหน่อย โอ้ เด็กบอกเติมน้ำมันปุ๊บเป็นการเริ่มเกมนะครับ แล้วก็เอามาใส่จนครบร้อย เอาละ คือเด็กบอกให้ผมไปคุมห้องดูดซ่วมนะครับ แม่งมันเห็นหน้ากูเป็นรถดูดซ่วมแน่ๆเลย ส่วนผมก็ได้แต่ทำหน้าเออๆแล้วก็เดินตามนะครับ เออเด็กบอกให้ตามมาเลย โอเค แม่งลดเรื่อยๆ อันนี้คือเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งถ้าหากไม่มีเชื้อเพลิง เลขอยู่ด้านบนมันก็ไม่ขยับนะครับ เพราะงั้น เพราะงั้นต้องมาเติมเรื่อยๆ อย่าให้มันหมด โอเค ดูเหมือนว่าน้องผมบอกว่า เสียงกระจกแตกอาจจะเป็นผีหรือว่าน้ำเข้ามาก็ได้ ซึ่งต้องรีบวิ่งไปซ่อม ซึ่งผมหาไม่เจอตอนนี้ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงข้างหน้ามีตัว อะไรวะ เฮ้ย ผีว่า เฮ้ย แม่งมันโดดเข้ามาอย่างนี้เลยวะ เฮ้ย แม่งจอมือซะด้วย แม่งมันน้องผมวิ่งเข้าตู้แล้ว วิ่ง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 หน้าตั้งเลย โกยเลยตอนนี้ หยุดแม่ แม่งจะกันผมจะกันผม ด้านหลังก็มีน้ำรั่วนะครับ แต่ผมยังไม่ซ่อม ผมซ่อนแอบไงเนี่ย โอเค เข้ามาอยู่ในตู้ก่อน รอเวลาผ่านไป รอต่อไปครับ งงเอาง่อยๆ เออ แต่น้ำมันจะลดเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเราต้องเอาไปเติม โอเค ผีไปแล้ว มันจะขึ้นเป็น อ่า อะไรเนี่ย อ่านไม่ออก แม่งไม่น่าเลย บอกแล้วตั้งใจเรียนอังกฤษ แต่แรกก็จบ อันนี้ต้องเติมน้ำมันนะครับ เหลือศูนย์ไม่เป็นไร แต่เลขจะไม่เดินนะครับ น้ำมันอยู่ไหนวะ เอาละ เติมก่อน โอ้ เพิ่มถังละยี่สิบห้า โอเค ไม่ เติมน้ำมันแบบฟาส เติมแบบเร็วๆ ปั๊บ เฮ้ย เติมยากอยู่นะเนี่ย โอเค ครบร้อยแล้ว ไป เฮ้ย น้ำท่วม น้องผมบอกว่าถ้าหากผีมันเข้ามาเยอะหรือกระจกแตกบ่อยแล้วเราไปซ่อมน้ำจะท่วมครับ อันนี้คือผมไม่มีประแจซึ่ง ผมก็ไม่รู้ ก็เลยกดซ่อมไปเรื่อยๆ เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย มันอยู่กับผม อยู่กับผม วิ่งไปหาน้องเลยจังหวะนี้เกาะน้องกิน ไปครับ วิ่งอย่างเดียวหน้าตั้งโกย แม่งน้องกูโคตรชิว เออ เฮ้ย อะ เอ้า ตายเลย เออ นี่ฉันมาอยู่ที่ไหนเนี่ย ขอเช็คประวัติตัวเองก่อน โห เอาชีวิตรอดไป แปดร้อยแปดสิบสอง วิ ก็เกมนี้กดเกิดไม่ได้นะครับ เสีย Robux เกิดไม่ได้ อันนี้คือน้องบอกให้มาดูบอร์ด บอร์ด อันนี้คืออัตราชนะรวมทั้งหมด เฮ้ย top ห้าสิบ แค่สาม win เอง เอาละครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ